สวัสดีเพื่อนทุกคนครับผม My name is P'Petch วันนี้เราจะมาสรุปเกี่ยวกับเกม Before the Night กันนะครับผมแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆที่ผมได้เล่นเกมนี้ไปนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ สรุปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ในเนื้อหาสรุปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของการวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะครับแล้วก็พยายามตีความเนื้อเรื่องนะฮะ โอเคงั้นก็ไปครับ let's go เริ่มเรื่องมาเลยเนี่ยเราก็จะมีเด็ก3คนใช่ไหมครับพยายามคุยกันว่าเฮ้ยอย่าที่ไปป่าต้องห้ามกันหรือเปล่าแม่มีผีเสื้อให้จับด้วยนะอะไรเงี้ย ซึ่ง ลิซ่านะครับเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างจะกลัวกับเรื่องเล่านี้พอสมควรนะครับทำให้แบบว่าก็พยายามรั้งเพื่อนแล้วนะแต่สุดท้ายเพื่อนมันก็ไม่ฟังนะครับมันก็ไปกันหมดเลยนะครับ3คนสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปฮะซึ่งหลังจากที่เด็กทั้ง3คนนะครับเดินมาถึงจุดสิ้นสุดของป่าต้องห้ามเนี่ยก็ได้พบกับประตูประตูหนึ่งนะครับซึ่งในภายหลังเนี่ยเราจะเรียกประตูนี้ว่าเกตนั่นเองนะครับเกตเนี่ยจะเป็นประตูที่เราจะสามารถไปที่ไหนก็ได้นะครับเพียงแค่ใจนึก แน่นอนครับเด็ก3คนนี้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับทำยังไงครับกดสวิตช์แล้วก็เดินเข้าไปเลยละกันไง แน่นอนครับก็เป็นไปตามพล็อตสยองขวัญนะครับสุดท้ายเด็ก2คนที่ปากดีเนี่ยก็เรียบร้อยไปเลยนะเหลือเพียงแค่ลิซ่าของเรานะครับซึ่ง เขาก็ได้ทำการหนีเข้าไปในป่านะครับปรากฏว่าก็ได้ไปเจอกับ น้องกระต่ายคนหนึ่งนะครับซึ่งน้องกระต่ายคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าอลิสนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ลิซ่าของเรานะครับไม่มีสติสตางค์เหลืออยู่แล้วนะครับไม่ว่าอลิสเนี่ยจะเรียกตัวลิซ่าเท่าไหร่นะครับก็ไม่ตอบเลยนะครับเนื่องจากเกิดอาการช็อกค้างไปแล้วเพื่อน2คนแม่งโดน finish him ยังไงล่ะ ซึ่งภายหลังเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าที่ป่าแห่งนี้นะครับเป็นป่าของเหล่าสัตว์นะครับซึ่งสัตว์ที่นี่นะ มี IQ ที่พอๆกับมนุษย์เลยนะสามารถพูดได้นะครับทักทายกันได้แบบปกติเลยแถมมีหน่วยวิทยาศาสตร์อีกด้วย กลับกันนะครับในมุมมองของพวกเขาที่มีต่อมนุษย์เนี่ยเขาเหมือนกับมองเห็นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ต่อมาเนี่ยอลิสก็พาลิซ่านะครับไปรักษานะครับกับคุณหมอคนหนึ่งซึ่งเป็นคุณหมอนะครับแกะน้อยสุดน่ารักณตอนนี้นะ คุณหมอก็ทำการวินิจฉัยอาการของน้องลิซ่าดูนะครับแล้วก็พบว่าอาจจะเกิดจากอาการช็อกเนื่องจากไปเจออะไรที่ อันตรายหรือว่ารุนแรงมาหรือเปล่านะครับ ก็แน่นอนแหละไม่เห็นขนาด ซึ่งคุณหมอก็แนะนำให้ลองใช้เครื่องลบความทรงจำดูนะครับเพื่อที่จะเอาความทรงจำอันเลวร้ายนั้นออกไปนะครับหลังจากที่ผ่านการลบความทรงจำมาเนี่ยปรากฏว่าลิซ่านี่คือกลายเป็น <laughs> สาวน้อยสุดน่ารัก ซึ่งวันเวลาก็ผ่านไปด้วยดีครับทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับแต่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรนะครับลิซ่าก็เดินไปเจอดอกไม้แห่งชีวิตนะครับแล้วก็เผลอไป กินเข้าไปนะครับอย่างอร่อย เผื่อใครที่ยังไม่ได้ไปดู Before the Night นะครับดอกไม้แห่งชีวิตเนี่ยสำหรับผมก็คือเป็นดอกไม้ที่จะทำการคงสภาพของสิ่งมีชีวิตแล้วก็พื้นดินตรงนั้นไว้นะครับ ยังไงผมจะยกตัวอย่างถ้าผมไประเบิดดอกไม้ทิ้งเนี่ย สติปัญญาของตัวสิ่งมีชีวิตบริเวณนั้นเนี่ยก็จะหายไปนะครับเหลือเพียงแค่สัญชาตญาณดิบแล้วก็จะแสดงร่างกายแท้จริงออกมานะครับส่วนพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยหลังจากที่มันเคยมีดอกไม้ชีวิตเป็นตัวหล่อเลี้ยงใช่ไหมครับพอขาดไปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่านะครับหรือว่ากลับไปสู่ สภาพที่มันควรจะเป็นนั่นแหละนะฮะ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าองค์ประกอบของดอกไม้ชีวิตนั้นที่ขาดไปไม่ได้ก็คือวิญญาณครับ จะเป็นวิญญาณของอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์ที่อยู่บริเวณนั้น หรือว่าจะเป็นวิญญาณของมนุษย์เองก็ตาม ใช่แล้วครับวิญญาณมนุษย์จำไอเด็ก2คนที่แบบตายไปตอนแรกได้หรือเปล่าครับ ใช่ครับดวงวิญญาณไอ้พวกนี้มันประกอบอยู่ในดอกไม้นั้นอยู่แล้ว หลังจากที่ลิซ่าเนี่ยกินดอกไม้ไปเรื่อยนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยหมดสติไปหลายวันเลยนะครับ ตัวของอลิสเนี่ยก็พยายามเรียกคุณหมอนะครับ ให้มาดูอาการของลิซ่าว่า ลิซ่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ หลังจากที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วเนี่ยก็พบว่าอาการของลิซ่าเนี่ยปกติทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีบาดแผลอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่เผอิญครับ เรารู้ลิซ่าดีไง <laughs> ความจริงก็คือว่าตอนนี้ลิซ่ากำลังโดนไซโคนะครับจากไอเด็ก2คนนั้นอยู่ว่าเอ้ยล้างแค้นเลยดีไม่ไหวแล้วนะออกไปแม่งเลยนะ สุดท้ายลิซ่าก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ก็เลยต้องรวมดวงวิญญาณของตัวเองนะครับให้หลอมรวมกับดวงวิญญาณของไอเด็ก2คนที่เหลือนะครับจะเรียกว่ากลายเป็นหนึ่งแต่ว่าลิซ่าก็มีเงื่อนไขในการรวมดวงวิญญาณอยู่นะครับก็คือว่าจะทำร้ายใครก็ได้เอาเลย แต่ว่าอย่าทำร้ายอลิสก็พอ ซึ่ง2คนที่เหลือเนี่ยก็ยอมรับเงื่อนไขนั้นนะครับแล้วก็เริ่มปฏิบัติการ ข้าหลัง และสิ่งแรกที่ลิซ่าทำนะครับหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาก็คือ สังหารพ่อแม่ของอลิสหมดเลยนะครับ ซึ่งอลิสเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดอาการกลัวนะครับแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า ปรากฏว่าโชคร้ายครับ หลังจากที่อลิสเดินเข้าไปในป่าสักพักนะครับก็เผลอไปเหยียบกับดักมนุษย์นะครับที่พวกเหล่าสัตว์เนี่ยเป็นคนวางไว้สุดท้ายอลิสก็เลยตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองนะครับอยู่ตรงนั้นเนื่องจากว่าไม่เหลือใครแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยลิซ่าก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่า2คนนั้นเนี่ยคุมร่างหลักไปแล้วนะครับได้เพียงแค่ยืนดูนะครับแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนะครับโดยไม่ได้ตั้งใจเฮ้ย ซึ่งลิซ่าเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้นะครับพยายามหาวิธีนะครับที่จะทำให้อลิสเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ไปพบกับพิธีกรรมฟื้นคืนชีพนะครับซึ่งพิธีกรรมฟื้นคืนชีพเนี่ยเราจะเป็นจะต้องใช้ดอกไม้แห่งชีวิตแล้วก็ดวงวิญญาณของผู้ที่ต้องการจะฟื้นคืนชีพนะครับ ซึ่งไอ้ดวงวิญญาณของผู้ที่ต้องการฟื้นคืนชีพเนี่ย ในโลกนี้นะครับหลังจากที่สิ่งมีชีวิตนั้นตายไปเนี่ยเขาจะไปรวมตัวกันนะครับที่หัวใจแห่งดอกไม้นะครับหรือว่า Heart of Flower ถ้าจะมองให้เห็นภาพก็คือลองนึกสภาพแบบ Heart of Flower เนี่ยเป็นหัวใจหลักนะครับแล้วก็ดอกไม้แห่งชีวิตเนี่ยเป็นเหมือนรากต้นไม้นะครับที่คอยนำพลังต่างๆเนี่ยออกไปใช้งานแน่นอนครับแล้วลิซ่าผมจะอยู่เฉยแล้วครับ หวด หลังจากที่ลิซ่านะครับรวบรวมดอกไม้แล้วก็นำดวงวิญญาณของอลิสมาทำตามพิธีกรรมแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วอลิสก็คือฟื้นชีพมาจริงนะครับ แต่เพราะอะไรไม่รู้นะครับอลิสเนี่ยก็สูญเสียความทรงจำไปเหมือนกันนะครับแต่ไอ้สิ่งที่น่าสงสัยสุดคือใครแม่งเป็นคนเขียนพิธีกรรมหานี้ขึ้นมา <laughs> แต่ลิซ่าไม่สนใจแล้วครับลิซ่าเนี่ยก็เลยพาอลิสนะครับกลับโลกมนุษย์ที่ที่ตัวเองจากมานะครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะอธิบายความรู้สึกที่ผมมีต่อเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับ ผมค่อนข้างจะชอบเนื้อเรื่องนะครับ ชอบมากนะฮะ เอาจริงๆผมคิดว่ามันค่อนข้างจะจบแบบ happy ending อยู่พอสมควรนะ ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าเราลองย้อนกลับไปดูดีๆเนี่ย อย่าลืมนะครับว่าดอกไม้เนี่ยมันเก็บรวบรวมวิญญาณไว้ใช่ไหม ซึ่งวิญญาณแต่ละดวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณใดก็ตามที่ตายไปเนี่ย ก็จะไปหลอมรวมอยู่ในดอกไม้นะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยพยายามกินดอกไม้ แล้วก็พยายามทำลาย หัวใจแห่งดอกไม้ทั้งหมดเนี่ยดวงวิญญาณทั้งหมดก็จะมาหล่อรวมอยู่ที่ตัวลิซ่าเองนะครับ ซึ่งใครสังเกตถ้าใครดูเครดิตจนจบอ่ะจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคือ เหมือนได้กลายเป็นศูนย์รวมดวงวิญญาณไปแล้วนะ ซึ่งในนั้นก็จะมีดวงวิญญาณอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ดวงวิญญาณของแกดวงวิญญาณของพ่อแม่ของอลิสเนี่ยก็อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าลองมองดูดีๆมันก็เหมือนกับว่าการยกโลกทั้งใบของฝั่งนู้นน่ะแม่งเข้ามาในตัวของลิซ่านะครับ ผมมองอย่างนั้นนะ แล้วอลิสก็ได้อยู่กับ ลิซ่าในสภาพแบบนั้น อาจจะเสียความทรงจำไปแต่ก็ได้อยู่กับลิซ่าอีกครั้ง มันก็โอเคหรือเปล่าวะแถมมี ดวงวิญญาณเพื่อนพ้องต่างๆนะครับ อยู่ในตัว ลิซ่าอีก ถ้ามองตามตรรกะมันก็คงจะเป็นที่อะไรที่ happy ดีนะ แต่ถามว่ามัน happy หมดไหมมันก็คงจะไม่หรอกนะ เพราะว่า แค่ดูก็รู้อะคือลิซ่านี่ฆ่าไม่เลือกหน้าเลยครับ เรียกได้ว่าไปที่ไหนนี่ก็คือพยายามจะฆ่าเห็นฆ่าทุกคนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็เหมือนกับได้รับผลกรรมอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้าลองติดตามพวกเนื้อเรื่องดูดีๆเนี่ย เราจะได้ทราบนะว่าโลกฝั่งนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้พวกพลังงานของมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือว่าดวงวิญญาณเองนะครับในการที่จะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงนะครับที่ทำให้ดินแดนฝั่งนั้นอยู่ได้ ถ้านึกถึง Heart of Flower หรือว่าไอหัวใจของดอกไม้เนี่ยจะมีดวงวิญญาณของพวก สัตว์ที่ตายไปแล้วถูกไหมฮะอยู่ในนั้น แต่ว่าทำไมดวงวิญญาณพวกนั้นเนี่ยถึงไม่ได้เอาไปใช้กับดินแดนที่อยู่ในโลกนั้นนะครับ ถ้าตอบไม่ง่ายก็คงหนีไม่พ้นจาก เอาพวกมนุษย์เนี่ยแหละครับมาเป็นเชื้อเพลิงในการที่จะทำให้ดินแดนฝั่งนั้นอยู่ได้ แล้วก็เก็บรวบรวมดวงวิญญาณของพวกตัวเองนั้นไว้อยู่ที่หัวใจ ประมาณนั้น โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Before the Night นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้มาก ถ้ามีโอกาส ไม่กลับมาเล่นแล้ว <laughs> เพราะเกมนี้น่าจะมีฉากจบฉากเดียวนะครับ เท่าที่ผมไปดูมานะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับที่ดูจนจบสำหรับวันนี้ซีคิดว่านะผมเสียเจอกันจ้า